สวัสดีค่ะ อันนี้ลำธารหลังบ้านนะจ๊ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้ลำธารหลังบ้าน Kokeile.
Et sä nyt mene, äläkä putoo sinne sitten.
มาดูลำธารหลังบ้าน ฮ่า หลังบ้านของเรา น้ำแข็งยังไม่ละลายเลย โห น้ำไหลแรงอ่ะ เห็นอย่างนี้นะ ปลาเยอะนะเนี่ย ตกทุกปี อันนี้ลำธารหลังบ้าน ดูสิ ประเทศนี้เขาจะมีก้อนหินเยอะ เนี่ย ได้เวลาตกปลาแล้วเนี่ย ก็อีกสัก 4 อาทิตย์ก็จะได้ตกปลาแล้ว ดูดิ ขี้กวาง <laughs> หากินยาก ดูสิ อันนี้ก็จะเป็นช่วงเขาเรียกว่าอะไร หน้า kevät Kevät Jussi, kevät, mitä englantia sanoo นะ
Spring.
สปริง บ้านเราก็ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูใบไม้ผลิ อันนี้ไปเล่นน้ำ เด็กดื้อ เด็กดื้อ ยูเลีย อันนี้จะเป็นลำธาร ลำธารหลังบ้านนะ อันนี้ฤดูสปริง ภาษาฟินก็ kevät Kevät ภาษาไทยก็ฤดูใบไม้ผลิ หาตกปลาแถวนี้กัน อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปที่บ้าน เป็นช่วงที่ต้องเก็บกวาดทำความสะอาดแล้วก็เอาของออกข้างนอก เตรียมโต๊ะเก้าอี้ออกด้านนอกแล้วก็ ถ่ายมาช่วงนี้ เดี๋ยวเราจะถ่ายช่วงหน้าร้อนให้ดูอีกหน้านี้เขาจะบอกว่าหน้านี้ไม่สวย รูปเมียก็คือ เป็นช่วงที่ไม่สวยแต่หน้าร้อนน่ะสวย เดี๋ยวแถวนี้เราจะถ่ายให้ดูช่วงหน้าร้อนอีก บรรยากาศแถวบ้าน ที่นี่ห้ามไปถ่ายบ้านคนอื่นถ้าไม่ใช่บ้านของตัวเอง อันนี้ที่กวางจะเอาอาหารมาให้ปลากวางแถวนี้นะ ที่กวางมากินหญ้าเดี๋ยวเราจะเอาอาหารมาให้แถวนี้ ช่วงหน้าบ้านหิมะยังละลายไม่หมดเลย เริ่มที่จะละลายแต่ละลายไม่หมด เราก็จะเก็บภาพสวยๆวิดีโอทิวทัศน์ของประเทศฟินแลนด์นะ มาให้ดูกัน ถ้าใครชอบก็กดเข้ามาดูได้นะคะ ยินดีทุกๆคนเลยนะจ๊ะ เข้ามาดูกันนะคะ สวยฟินแลนด์อ่ะสวย